เฮ้ยพี่มันเสียวเลยเนี่ย ไม่เสียวหรอก
จริงปะ
เดินข้ามสะพาน เดินแบบนางงาม หัดเดิน หัดเดินเถอะนางงามนิดนึง
ตรงเนี้ยมันแคบสุดแล้วมันก็เสียว
เย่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 
มาแล้วเย้
เย่
พี่หวยมาแดงเลย
แคบแคบนิดเดียวเอง
แต่มันเสียวเมื่อกี้อ่ะ ปลอดภัยแล้วกันรู้ตกเข้าโผล่ไม่เป็นอะไร
เอ้ย
พี่หนึ่งไปเดินแบบนี้เลยไปถ่ายรูปให้
เออ นี่หนึ่งเดินอย่างนี้ไม่เสียวนะ
มันต้องเดินอย่างเงี้ย
แล้วมันมีน้ำประคองตัวอยู่
แต่ตรงนั้นน่ะเสียวเพราะมันแคบ
อย่ามองพื้น ไม่
แต่มันก็มองกันทุกคนเลยวะ
มันลื่นตรงนี้
เออ
เอาใหม่
สวยจริงนะตรงเนี้ย
เดินกลับไปเด็ก เดินกลับไปเด็ก
ไม่ไหวมั้งพี่เดินกลับไปอ่ะ
เอาเดินกลับไปนี่
จริงเหรอ
เออมา
ถ้าหนูตกทำไงเนี่ย แค่นี้ก็จะตกแล้วเนี่ย แหวว
หัดตรงตัว นางงาม
ไม่ไหวมันลื่นนะเนี่ย
เฮ้ย
อย่าแกล้งแน่เดี๋ยวตกนะ
เฮ้ยอยู่ในน้ำอยู่แล้วกลัวอะไร
เออนั่นน่ะ ถ้ามันเสียว
เบียร์ลงบอกแล้วตำรวจบอกเนี่ย
ตายแล้วพี่รัก
ลงบอกไอ้หาย มันจะลื่นอีตรงขาลงนี่แหละ
ใช่หนูน่าจะเลย หนูนั่ง แต่ชอบตรงเนี้ย
โอ้ด้านหลังขนลุกจัง ลงไหม ขาเป็นตะคริว นิ้วเป็นตะคริวอยู่ เนี่ยนิ้วสองข้าง
มันจะเป็นง่อย
ไม่รู้เหมือนมันเก่งอ่ะ